สวัสดีครับ เรามาต่อกันในคลิปที่2นะครับ ยังอยู่ใน หน่วยการเรียนรู้ที่1 เทคโนโลยีกับชีวิตนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีและผลกระทบ จากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับครูอยากจะให้พวกเรานะครับได้เข้าใจความหมายของคำว่าเทคโนโลยีก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าเทคโนโลยีที่เรา เรียนรู้กันมาเนี่ยนะครับ ความหมายของมันเนี่ยคืออะไรนะครับ เทคโนโลยีที่เราพูดถึงกันเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเทคโนโลยีได้ไหมนะครับ ความหมายนะครับของเทคโนโลยีก็คือสิ่งที่มนุษย์นะครับพยายามสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองหรือสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความต้องการทางด้านร่างกาย ความต้องการทางด้านจิตใจ หรือว่าความต้องการอื่นๆนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองสิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการผลักดันให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีการพัฒนา สังเกตได้ว่าประเทศไหนที่เทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้าเนี่ยระบบทางเศรษฐกิจก็จะเจริญก้าวหน้าทัดเทียมกันด้วยนะครับ รวมไปถึงนะครับ เปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ อย่างที่พวกเราได้ ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นะครับ ถามว่าเมื่อก่อนนี้การเรียนเนี่ยมันก็จะมีแต่ในห้องเรียนเท่านั้นใช่ไหมครับ ไม่มีทางหรอกครับที่การเรียนเนี่ยจะมาอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต จะมาอยู่บนโลกออนไลน์แบบนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งเราก็ได้ใช้กันอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Twitter หรือว่าอย่างที่พวกเราดูกันอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็น YouTube ถูกไหมครับ เราก็ สามารถเข้าถึงแล้วก็ได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ มันเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินชีวิตของเรานะครับ อันนี้อีกหนึ่งรูปนะครับจะเป็นรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าบ้านเราอาจจะยังไม่มีเนาะ แต่ว่าอย่างที่ต่างประเทศอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขามีรถไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ได้เร็วมากนะครับ เคลื่อนที่ไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีถึง 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ ถามว่า สิ่งเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นมาได้อย่างไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโซเชียลมีเดียหรือว่าอาจจะเป็นเทคโนโลยีทางด้านการคมนาคมนะครับ นี่ยังไม่รวมเทคโนโลยีทางด้านต่างๆนะครับ ทางด้านการเกษตร ทางด้านการแพทย์อะไรต่างๆอีกนะครับ เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างการติดต่อสื่อสารเนี่ย ถามว่าเมื่อก่อนเนี้ยนะครับ เราติดต่อสื่อสารกัน เรา จะคุยกันกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ สมัยก่อนต้องใช้จดหมายถูกไหมครับ ต้องใช้โทรเลขนะพวกเราอาจจะยัง เกิดไม่ทันนะครับ แต่ว่าลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูหรือว่าพี่ปานาอานะครับ ที่ทันจดหมายเนาะการเขียนจดหมายนะครับ การส่งโทรเลขเป็นยังไงนะครับ ปัจจุบันนี้แทบจะไม่ต้องใช้เครื่องมือเหล่านั้นแล้วนะครับ เรามีเทคโนโลยีต่างๆ ที่มันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของเรานะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะครับ เป็นสิ่งพื้นฐานที่เราจะต้องรู้แล้วก็เข้าใจนะครับว่าทำไมเราถึงต้องมาเรียนรู้กันในวิชานี้ทำไมเราต้องรู้จักการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ เพื่อที่ในอนาคตต่อไปพวกเราเองเนี่ยแหละครับ จะเป็นส่วนหนึ่งต่อการพัฒนาเทคโนโลยีของประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็รู้ถึงเรื่องของปัจจัยต่างๆ ที่มันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ ซึ่ง สำหรับ เรื่องของปัจจัยแล้วก็เรื่องของผลกระทบที่มันจะตามมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวครูจะพูดต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เราได้รู้ความหมายของเทคโนโลยีกันไปแล้วนะครับ รู้แล้วว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมีใช้เป็นเครื่องมือในการผลักดันระบบเศรษฐกิจ มีเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง หรือว่าตอบสนองความต้องการของสังคม หรือว่าพูดง่ายๆก็คือไว้ตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองนะครับ มันส่งผลต่อการ เปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำรงชีวิตของมนุษย์ด้วยนะครับ แล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ